ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื่อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื่อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณยายติ๋วค่ะ ค่ะ คุณยายติ๋วนี่เพิ่นฝันเห็นงูเนาะค่ะท่านผู้ชม งูก็เป็นงูสีขาวเนาะค่ะสองตัวเนาะค่ะ ค่ะความฝันของคุณยายติ๋วสิเป็นจังไดเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายติ๋วพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กับสวัสดีค่ะปาติ๋วค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะคุณแม
ะ
ส่วัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของลูกสาวเนาะป่ะเพิ่นโทรมาบอกเพิ่นแปลบ่เป็นเนาะ
อืมอืม
ได้โทรมาหาแม่ว่าให้แม่นี่แปลให้ว่าฝันเห็นงูก็แปลกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเป็นงูบ่คืองูเนาะ
ค่ะ
เป็นงูสีขาวบ่
ค่ะเรื่องราวความ
อืม
อืม
ฝันของน้องหยังก็ฝัน
น้อง
ลูกสาวหลาชื่อจ้อยรุ่นอีอันนั้นโตอีโลโตละ
ค่ะน้องจอยเพิ่นฝันเนาะ
ค่ะ
อืม
โทรมาหาแม่ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องจอยนี่เพิ่นสิให้แนวทางแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ
โอ้ยเพิ่นฝันเมื่อคืนเพิ่นโทรมาหา อันแม่บางสวยๆเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าไปซอยงานหมู่ไปเห็นงูขาวทั้งนั้นก็รวยมาทั้งนี้รวยไปรวยซะกันนะก็มาเฮียงกันบัดนี้ มาทั้งสองฝั่งงูนั่น
อ๋อ
ค่ะ
ฝั่งนั้นก็ออกมาฝั่งนี้ก็ออกไปมานํกันบัด
อืม
บักยาวหนึ่งขาวจูนพูนเพิ่นว่าโตบักใหญ่หนึ่ง
อืมค่ะ
ไปซอยงานหมู่ที่รถไฟไปบ่ฮู้เพิ่นว่า งูมันแล่นมาหาคนเจอจิเลิบแล่นหนี้ไผหนี้มันเพิ่นว่ามันก็บ่แล่นมาหาข่อยเด้อมันแล่นมาหากลุ่มนั่นเพิ่นว่าข่อยแล่นข่อยย้านเพิ่นว่า
อืม เป็นงูสีขาวบ่ค่ะ
งูสีขาว
โอ้
ก็แล่นหนี้ตัวย้านเนาะในแน่ก็ว่ามันงูอหลีเนาะในความฝันก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ไปแต่งงานหมู่ไผล่ะก็บ่บ่จือแล้วคนย้านงูเนาะเห็นงู
ค่ะ
ค่ะ
ตกใจติล่ะ
ตกน้องตกใจก็แลนเลย
เออห้วยแล่นแตกนี้ไฟนี้มันเลยล่ะ
ตัวใหญ่แห้งบ่เพิ่นว่า
ห้วยใหญ่เนาะทั้งใหญ่ทั้งยาวแปลว่าจะไดกูก็สิแปลว่าเป็นอันงูเฮียงกันมาเนาะก็เป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
แล้วก็สองห้าสองหกเก้าเก้าสองว่าสิติแล้ววะ
ค่ะ
แปลได้หลายได้งูว่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบางคันตัวใหญ่เพิ่นก็แต่เป็นเก่าบางคนเนาะค่ะ
อืม
เก่ากับหกกับตัวเดียวกันหรือเอาลงมาเนาะ
แมน แมนผู้คนฟันเพิ่นก็ได้สามสิบห้าปี
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าแล้วก็อิหยังอีกคุณแม่
สองหกสองห้า
สองหกสองห้า
อืมค่ะ
แปลกเลยเนาะฝันเห็นกับฝันเห็นงูขาว
ค่ะ ค่ะสามตัวกะเก้าเก้าสองเนาะ
แม่น
ค่ะ
แล้วแต่ผู้อั่น
เก้าเก้า สอง
สิมักซื้ออะลองเบิ่ง
ค่ะ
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 อายุคนฝันนี่35ปีเนาะคุณแม่เนาะน้องจ๋อยเนาะเป็นลูกสาวของคุณแม่เองเนาะ
เออ แต่ว่า แม่น
ค่ะ
โทรมาหาว่าบ่ฮู้สิแปลฝันฝันแนวนี้แปลว่าจั่งใดว่าซั่น
อืม อืม
ก็ถือว่าฝันดีอยู่เดะเว้าง่ายๆงูขาว งูสีขาวงูเผือกเนาะ
โอ๊ย
เป็น
คันแต่พ่อแต่แม่คันสีขาวเพิ่นเอิ้นงูเผือก
โอ
คันแต่พ่อแต่แม่เพิ่นว่ากวนผู้บ่าวไปหาเพิ่นว่า
้ โอ
ค่ะ
้ค่ะ
คันผู้สาวฝันบ่
เออ
ค่ะ
ค่ะ
คันผู้เฒ่าฝันดิคุณยาย
ว่าผู้เฒ่าฝันก็ตีเป็นเลขไปแหล้วผู้เฒ่า
อืม
บ่
แต่ว่าซุมื้อนี้นี่เลขอย่างเดียวเนาะคุณ
ค่ะ
เออแม่น
แม่เนาะ ค่ะ
ถือว่าฝันดีเนาะคันผู้ใดฝันเห็นงูนี่
ค่ะ
แต่ว่างูก็งูสองตัวซ้ำ
อืม
เพิ่น
ลอยอดไหลอด
เพิ่นเลื่อยสองตัวเฮี้ยงกันเลยบ่
เออเพิ่นเลื่อยไปเฮียงกันซั่นนะเพิ่นว่า
คู่กันเลย
อืมสงสัยสิเป็นตัวผู้กับตัวแม่เนาะ
เออ โอ้ยสงสัยสิเป็น1177นี่แล
งูนี่ อื้
วล่ะจักตัวผู้ตัว
ค่ะ
มค่ะ
แม่แล้ว
ค่ะ
แปลแต่เลขนี่ล่ะเว้ย
หมองสงสัยก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดแหล้วเนาะ
โอ้ย
ค่ะ
เฮาคิดมักขนาดในเลขเป่านี่
ค่ะ
ค่ะ
ออกวันหยังล่ะเว้ย ออกวันพุธ
ออกวันที่16วันพุธค่ะคุณแม่
รู้อยู่ว่าวันที่16วันพุธนั่นห้วยเลขนั่นอยากอ่อนๆอยู่ดอกบ่สูงบ่
เลขบ่สูง
บ่สูงปานใด
ค่ะ
แต่ว่าเก้ากับหกนี่บ่ถิ่มจักเทื่อเด้คุณแม่
เลขตามเราส่องมา หือ
ค่ะ
บ่บ่
ค่ะ จั่งใดก็ให้โชคหมานนำกันอีกเนาะคุณแม่เนาะซึ่งงวดผ่านมาตัวเลขคุณแม่นี่ก็ถือว่า
แม่นแม่น
เข้าอยู่เนาะ
ค่ะ
ตัวเลขของคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คุณแม่
โอ๊ยบ่บ่บ่เพิ่มบ่ได้ไปบ่ได้ฝันนั่นหลง
ค่ะ
มิดซีรี
แต่ว่าความฝันของคุณแม่นี่ยังบ่ทันได้ฝันอีกเนาะค่ะก็รอฟังรอติดตามอีกเนาะ
บ่
ค่ะ
ว่าสิมีความฝันมาเพิ่มเติมจั่งใด
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เป็นความฝันของลูกสาวโทรมาถามแม่ ว่าฝันแบบนี้สิแปลว่าจั่งใดว่าซั่น
ค่ะ
อืม
ฝันแปลบ่เป็นเนาะ
แปลบ่เป็นค่ะ
ลูกแปลบ่เป็น
หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านแปลตีได้ตัวใดก็อย่าลืมแบ่งปันเนาะเพราะว่า
ค่ะ
มัน
คุณแม่เพิ่นก็ตีบ่ค่อยเก่ง
มันเบิ่งในหนังสือทำนายน่ะมันมันเว้าหยังคาเสียงรถผ่านมาบ่ได้ยิน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มันก็มาเบิ่งในหนังสือทำนาย
ค่ะ
ค่ะ
รถก็ผ่านมาบาด
ค่ะ
ต้องเบิ่งเบิ่งในอัน
ลูกลูกสาวนั่นก็ว่าเบิ่งในหนังสือทำนายก็บ่มั่นใจ
ทำนายอยู่ อืม
ค่ะ
ก็เลยโทรหาแม่อีก
ให้แม่แปลให้จังสินะ
ค่ะ แต่ว่าแม่โทรอยู่นั่นก็คุยกันกับลูกสาวก็บ่ได้ยินเพราะว่ารถผ่านเนาะ
รถผ่านมาคันสองคันมันบ่มีจักเทื่อมันก็บ่เว้ามันก็เว้าไปความใหม่ความตัวนั้นมันบ่ได้ยินติล่ะแม่นี่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
ความเพิ่นว่าเบิ่งในหนัง
รถผ่านมาเนาะ
ค่ะ
ทำนายเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เลขครอบครัวก็บ่ฮู้เด้อจ้อยเอ้ยว่าฝันเห็นทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเพิ่นทั้งอีจีทั้งบักซ่าเพิ่นว่า
เพิ่นกับฝันคือกันบ่
เพิ่นฝันเห็นเอื้อยอ้ายเพิ่นเฮาเลขครอบครัวบ่เฮาว่า
อืม
ครอบครัวแสดงว่า
จังมาฝันเห็นงูนี่บ่
ฝันเห็นพร้อมกันนั่นล่ะทั้งอันงูทั้งอ้ายนั่นล่ะเห็นฝันเห็นงู
เลขครอบครัวเลขอ้ายน้อง
อืม
นี่ละเลขครอบครัวอ้ายน้องนี่ล่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าอ้ายเพิ่นนั่นเสียชีวิตแล้วบ่เพิ่นฝันเห็นอ้ายเพิ่น
บ่แล้วอยู่เชียงใหม่พู้น
อ้ายเพิ่นจักปี
แปลว่า
บักซ่า
คุณยาย
โอ้ย มัน มันก็จักติอ้ายมันบักโลนก็ได้46มันปีละลูกเนาะเราน่ะบักนั้นก็ต้องได้ 40
ก็สิสี่สี่สี่สิบเจ็ดเนาะเพราะ
สี่
อ้าวอายุพี่ชาย46
ว่าปีละลูกเพิ่นว่า
ปีเนาะคุณยายเนาะ
บ่แม่นอ้ายมันบักโลนได้46แต่บักสามมันสิได้43 12นี่บ่จักมันเพราะว่าเราสองปี ปีกว่าน้องร่วมจั่งซี้นะเราได้ลูกพี่
โอ้ค่ะค่ะ ลูกพี่
บักสามเป็นน้องบักโลนว่าซั้นแหม
40 เท่าใดคุณยาย
ค่ะ
เราว่าสิแม่น43นี่ล่ะ
สี่สิบสาม
43 ปีเนาะ
อ้ายมันยังได้46
ค่ะอายุอ้ายเพิ่นเนาะ
ค่ะอายเพิ่นสี่สิบหกเนาะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายก็มีส่ำนี้เนาะก็ติดอายุน้องเพิ่นไปนำแล้วก็อ้ายเพิ่นนำเนาะเพื่อ
อืม
FC เพิ่นถามเนาะคัน
อืม
ค่ะ
มักตัวใดก็จัดตัวนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ เรื่องเล่าความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่บ่บ่มี
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่ติ๋วค่ะ
ะ
ค่ะแม่ติ๋วนี่เพิ่นฝันเห็นงูเนาะค่ะ มาสองตัวเพิ่นว่าเนาะค่ะเลื่อย มาสองตัวแต่ว่าเป็นงูสีขาวเพิ่นว่าเนาะค่ะแม่ติ๋วเพิ่นว่าเป็นงูสีขาวค่ะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสองหกสองห้าเก้าเก้าสองสามสิบห้าก็อายุน้องเพิ่นเนาะค่ะอนุอายุน้องจอยเพิ่นว่าเนาะค่ะสี่สิบสามก็อายุอายค่ะ เพราะว่าเพิ่นฝันเกี่ยวอายนำเนาะค่ะเนาะสิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำดำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังๆ ไปกับความฝันของเมติวค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้ข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ